มาถึงคลิปตัวที่2นะครับของเกม Core Keeper นะครับซึ่งคลิปตัวนี้นะครับเราจะพามาสู้บอสหนอนนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นหนอนรถไฟนะครับซึ่งเจ้าหนอนตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยมันจะวิ่งวนอยู่รอบๆนะครับ เนี่ยมันจะวิ่งวนเป็นวงกลมนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยก็คือสีเหลืองๆเนี่ยครับก็คือเป็นทางที่มันวิ่งไปนะครับซึ่งถ้าเรายังไม่เคยสู้กับมันมาก่อนมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับสามารถที่จะดักรอในการฆ่ามันได้นะครับโดยการวิธีที่ง่ายสุดที่ผมใช้นะจะเอากับดักหนามมาวางนะครับซึ่งเราต้องทำให้เลือดมันเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับมันถึงจะหยุดสู้กับเราไม่อย่างนั้นมันจะไม่สู้นะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเห็นว่ามันใกล้ถึงแล้ววางระเบิดรอก็ได้หรืออาจจะแบบตอดเลือดมันไปให้ต่ำกว่านั้นก็ได้ครับมันมีหลายวิธีแต่ถ้าถามผมง่ายสุดเลยคือกับดักนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเรารวยพอนะครับเอากับดักมาวางเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะฆ่ามันได้เลยทันทีเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าถ้าทำอย่างนั้นก็ต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างจะเยอะซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วมันเป็นบอสที่สู้ไม่ได้ยากมากนะครับแต่ก็ ถ้าถามว่าง่ายมากไหมก็ไม่ได้ถึงกับง่ายขนาดนั้นนะครับโอเคก็เรามาสู้กับมันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสำหรับอาหารที่ผมแนะนำนะครับจะคล้ายคลิปเก่าเลยนะครับที่ผมแนะนำในเบื้องต้นนะครับถ้าใครรวยหรือว่าหาได้มากกว่านั้นก็จัดไปนะครับในเบื้องต้นเลยเนี่ยผมแนะนำเป็นอันนี้นะครับอาหาร2อย่างนี้ก็คือตัวอาหารต่างๆที่มันบวกความเร็วการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็พลังชีวิตนะครับแล้วก็ถ้าหาได้นะครับก็หาอาหารที่ทำจากปลานะครับที่มันเป็นปลามีเมือกบนหัวสีเหลืองนะครับซึ่งมันจะทำให้เราโดนสลามแล้วไม่หนืดคือปกติเนี่ยเราโดนสลามแล้วหนืดใช่ไหมแต่ถ้ากินอาหารอันนี้มันจะไม่หนืดนะครับก็แนะนำว่าให้หามาใช้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็หาอาหารที่มันเพิ่มการโจมตีพวกระยะประชิดนะครับพวกปลาที่ตกได้ในโซนแรกครับมันจะมีปลาบางอย่างที่บวกพลังโจมตีด้วยนะครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งสำหรับคนที่ชอบใช้อาวุธประชิดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวในการสู้กับบอสตัวนี้กันนะครับสำหรับวิธีการสู้นะคือถ้าหากว่าเราไม่เคยเจอมันนะเราไม่เคยฆ่ามันมาก่อนนะมันจะวิ่งวนรอบๆใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมเคยฆ่ามันมาแล้วนะครับ มันก็เลยสามารถเรียกได้ที่แท่นซึ่งแท่นเนี่ยมันจะอยู่แถวรอบนอกวงเนี่ยครับก็ต้องลองหาดูนะฮะ โดยการเตรียมสถานที่นะครับแนะนำว่าให้วางไฟไว้เยอะๆนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะสู้ค่อนข้างจะยากเลยนะ นี่นะครับในระหว่างที่มันวิ่งวนเนี่ยเดี๋ยวผมกิน ไม่อาหารก่อนเนี่ยผมจะไม่ได้รับผลกระทบจากเมือกนะฮะ เนี่ยผมจะวิ่งตามมันดูนี่ จริงๆมีวิธีก็คือเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราไล่ตามมันใช่ไหมเราก็ตบมันไปเรื่อยๆเนี่ยนะ แล้วก็ให้เลือดมันเหลือต่ำกว่า 50% นะครับ โอ้แต่มันวิ่งไวอะ กินอาหารเร่ง speed ถ้าเรากินอาหาร speed ก็อาจจะพอไล่มันทันอยู่นะครับ โอ้ยพี่ก็เร็วเกิน วิ่งเร็วมากอะ อ่ะเนี่ยมันมาสู้กับผมละ โอเคเนี่ยนะครับถ้าโจมตีของบอสจะไม่ค่อยมีอะไรครับมันจะวิ่งวนเราเรื่อยๆเฉยๆคือผมว่าเป็นบอสที่สู้ไม่ยากนะเพราะตัวมันใหญ่ยิ่งถ้าเรามีอาวุธระยะไกลเนี่ยสามารถที่จะต่อได้เรื่อยความยากจริงๆของการสู้บอสตัวนี้ครับคือเรื่องความมืดมากกว่าจริงๆถ้าเรามีอาหารที่มันช่วย ให้แสงอะครับพวกอาหารที่ทำจากพวกดอกไม้เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ เนี่ยอาวุธระยะไกลก็สามารถตอดมาได้เรื่อยๆนะ ถ้ามีพวก potion หรืออาหารที่ฟื้นพลังจะช่วยได้เยอะมากเลยครับ อันนี้ผมพอดีผมเตรียมยอมรับว่าเตรียมตัวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จริงๆถ้าใช้กับดักอ่ะมันก็จะไวเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้เนี่ยผมวางกับดักใช่ปะเนี่ยอย่างเงี้ยกับดักก็ใช้ง่ายดูนะครับ นี่แต่กับดักมันจะพังนะดังนั้นก็ต้องระวังนะครับ เนี่ยถ้าใช้กับดักมันก็ใกล้ตายแล้วเห็นปะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าผมจะชอบเอาดาบไล่ฟันมันมากกว่า แต่ถ้าหากว่ามันมีไอเหนียวๆอยู่ของสลามครับมันจะฟันค่อนข้างยากดังนั้นอย่างที่ผมบอกอะอาหารสำคัญมากเลยไอ พวกอาหารที่มันมีผลในการป้องกันนะครับแต่ถ้าไม่มีอย่างน้อยก็ใช้เป็นพวกที่ทำให้วิ่งเร็วขึ้นเฉยๆก็ยังดีครับ เนี่ยฟันมันไปเรื่อยๆ เนี่ยพอมองไม่เห็นแล้วเล่นยากคือรอบนี้คือผมแบบไม่ได้เตรียมตัวมาดีตรงนี้พอดีผมไปวางกับดักไว้ตรงนู้นนะไม่ได้กะว่าจะสู้ตรงนี้แต่พอดีว่าเห็นว่าเฮ้ยไหนๆก็ไล่มาแล้วก็จัดการมาเลยแล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ พอเราจัดการบอสได้แล้วนะครับนี่เราจะได้กล่องประมาณนี้นะครับของที่มีนะมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับนี่มันก็จะได้กระเพาะของกอมนะครับเป็นเหมือนกระเป๋าได้มา12ช่องนะครับถือว่าดีเลยแล้วก็เนื้อหนอนแมลงนะครับ แล้วก็เขานะครับอันนี้เอาไปใส่ในแท่นตรงกลางนะครับก็เป็นพวกแหวนอะไรพวกนี้นะครับโดยประมาณนี้ นะครับ